ทำนายฝัน ฝันเห็นตะขาบ ต้องระวังเป็นพิเศษกับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ที่จะไม่ค่อยปกติ และเป็นเหตุให้ท่านกังวลใจ ระวังจะมีปัญหาความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด ช่วงนี้ระวังศัตรูคู่แข่งของคุณจะจ้องทำร้ายคุณอยู่ ความรัก คุณควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง และกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ละแวกเดียวกัน คนที่เป็นแฟนกันมานานจะมีปัญหาเรื่องการมีคนใหม่ๆเข้ามา เกี่ยวข้องกับความรักของคุณ ดวงการงานการเงิน จะมีผลให้การงานล่าช้ากว่าที่นัดหมาย ระวังจะถูกตำหนิได้ ต้องใช้ความพยายามอดทนสูง เรื่องการงานอาจจะมีเรื่องให้ต้องคอยแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น หากหวังให้เงินเดือนขึ้นตามการเลื่อนชั้น เห็นทีคงยังไม่ใช่ตอนนี้ เลขเด็ดฝันเห็นตะขาบ หนึ่งหก แปดห้าแปด ห้าเก้าหนึ่ง สองแปดศูนย์ ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ